สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ เชื้อมั่นครับ รหัส ห้าห้าสองสองสี่สี่สี่สอง ครับ สรุปบทที่สี่นะครับ เนื่องจากศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีจุดจำกัดของการรับนักท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้น ก่อนการส่งเสริมการท่องเที่ยวณสถานที่ใดต้องมีการวางแผนให้รอบคอบ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ เงินตราในการท่องเที่ยวที่จะขาดการวางแผน ย่อมไม่คุ้มกับการเยียวยาโครงโครงสร้างและสังคมดังกล่าว แหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรการท่องเที่ยวในในระยะแรกที่บุคคลเข้าไปเที่ยวน้อย แต่เมื่อการประชาสัมพันธ์มากขึ้น นักท่องเที่ยวจะเข้ามามากขึ้น มีการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานการผลิตเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยความสบายทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามาก อีกทั้งแหล่งท่องเที่ยวยังเสื่อมโทรม นักท่องเที่ยวเริ่มเบื่อหน่าย จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลง ธุรกิจการท่องเที่ยวประสบความขาดทุน ดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนการท่องเที่ยว การวางแผนการท่องเที่ยวให้แก่แหล่งท่องเที่ยวต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ การวิเคราะห์ตลาดเพื่อการศึกษาความเพื่อเพื่อความศึกษาปริมาณของนักท่องเที่ยว หรือแนวโน้มของการท่องเที่ยวในอนาคต และการประเมินผลของทรัพยากรการท่องเที่ยว ว่ามีความน่าประทับใจเพียงเพียงใด มรดกทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมและโบราณคดี และพื้นที่พัฒนากำลังคนท้องถิ่น ปัจจัยพื้นฐานในการผลิต สิ่งอำนวยความสะดวก ที่พัก ร้านอาหาร ระบบตลาด ระบบเศรษฐกิจ และและการเงิน สิ่งแวดล้อม และผลกระทบทางสังคม กระบวนการการวางแผนประกอบไปด้วย ขั้นตอน กำหนดการวางแผน กำหนดวัตถุประสงค์ การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์และตีความหมาย การร่างแผนเบื้องต้น การอนุมัติแผน การจัดทำแผน และการนำแผนไปปฏิบัติ การส่งเสริมการท่องเที่ยว ถ้ามีการวางแผนอย่างรัดกุม จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวพัฒนาอย่างยั่งยืนและเจริญเติบโตในระยะยาว ภายใต้การควบคุมการวางแผนที่ดีครับ ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ